สาธุทุกท่านวันนี้นะก็มีโอกาสได้ไปรับเทียนเข้าพรรษาที่วัดอังกุลโดยหลวงพ่อทองดีสิริปัญโยและลูกหลานที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร เลยนะยามว่าง ก่อนถึงเวลาก็เดินดูบรรยากาศภายในวัด อังกุลนะก็เป็นวัดที่พัฒนาและก็มีความเจริญมากมายดังนั้นก็พาทุกท่านดูชมวัดอังกุลได้เลยนะบัดนี้
ชีวิตเจ็บช้ำด้วยคำว่า รัก ต้องมาเสียหลัก งานหมดก็หดหาย ไม่มีแรงเดินต่อที่ตั้งใจไว้ มาขอพรชัยหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ชี้ทิศนำทาง มา Wat Salaonakok ขอพรหลวงพ่อ ธรรมะเติมต่อ แต่งใจให้มีพลัง จงไล่ความทุกข์ที่ จุกอกแทบจะพัง สลัดทิ้งความผิดหวัง ชี้ทำนำทางชีวิต ขอพรหลวงพ่อให้มีมงคล จงก้าวหลุดพ้น ความยากจนพ้นไปบัดนี้ ขอให้มีโชค หลวงพ่อเมตตาปราณี ขอให้สุขังสุขี ชีวีร่ำรวยด้วยบุญ หลวงพ่อสลาวนกอกของเรานี้ เป็นร่มพอดี บารมี องค์พุทธคุณ บำรุงสุข ปราบทุกข์เมตตาการุณ ให้ลูกร่ำรวยเพิ่มพูนด้วยผลบุญของแสง แห่งธรรม ขอพ่อหลวงพ่อให้มีมงคล จงก้าวหลุดพ้นความยากจนพ้นไปบัดนี้ ขอให้มีโชคหลวงพ่อเมตตาปราณี ขอให้สุขังสุขี ชีวีร่ำรวยด้วยบุญ หลวงพ่อสลานาเกาะของเรานี้ เป็นร่มพอดี บารมี องค์พุทธคุณ บำรุงสุข ปราบทุกข์เมตตาการุณ ให้ลูกร่ำรวยเพิ่มพูนด้วยผลบุญของแสง แห่งธรรม สุขสดชื่นฤดี มีความสุขเลิศล้ำกราบพระงามงามด้วยมีธรรมประจำใจ ที่นี่วัดสลานาก๊อกบอกท่านรู้ไว้ ศูนย์รวมจิตใจ ชาวประชาสาธุชนตำบลห้วยสำราญ คู่ขันศรีสะเกษนี่นา อุบาสกอุบาสิกา ศรัทธาต่างมาร่วมบุญ ไม่ว่ากฐินผ้าป่า งานใหญ่มหามงคล จากผู้มีใจกุศล ทั่วแดนร่วมโมทนา